กลายเป็นดราม่าและเกิดเป็นวิวาทะใหญ่โต ระหว่างสองคนดังอย่างเบียร์เดอะวอยซ์กับฝนมาริสา CEO คนดังในโลกโซเชียล จุดเริ่มต้นเกิดจากที่เบียร์เดอะวอยซ์ได้ทำคลิปและพูดทำนองว่าคนที่ต้องอาบน้ำแต่งตัวแล้วถึงจะสวยก็ลำบากหน่อย แต่ทางนี้ตื่นมาได้สวยเลย เป็นคลิปที่ลงไว้ในวันที่ 20 มิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งคลิปนี้กลายเป็นคลิปที่ถูกแชร์ออกไปเยอะมากๆ โดยฝนมาริสาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เห็นคลิปนี้ เธอรู้สึกว่าเบียร์กำลังบูลลี่หน้าตาคนอื่นอยู่หรือเปล่านะ ทำให้เธอต้องอัดคลิปแต่งหน้าลง TikTok วันที่ 25 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยในคลิปได้พูดทำนองว่าเป็นคนไม่สวยถึงต้องตื่นมาอาบน้ำแต่งตัว อิจฉาคนที่ตื่นมาแล้วสวยเลย ก็ไม่รู้ว่าทำบุญด้วยอะไร แต่นอกจากมีบุญแล้วก็ต้องมีจิตใจที่สูงส่งด้วยนะคะ เคยชอบเขาตอนเข้าประกวด The Voice แต่หลังจากเป็นข่าวล่าสุดทำให้ความคิดเปลี่ยนไป ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่ทำให้เขาเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ คอนเทนต์นี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำกระทบใครหรือเปล่า แต่การบูลลี่หน้าตาอันนี้ไม่สมควรอย่างยิ่ง ถ้าจะบอกว่าทำคลิปขำๆ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าขำจริงหรือเปล่า และวันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมา เบียร์เห็นคลิปที่ CEO ฝนได้แซะตัวเอง จึงนำคลิปดังกล่าวมา react พร้อมพูดในทำนองว่า น่าเห็นใจพี่เขาเหมือนกันนะคะ ขนตาปลอมก็ใส่ คอนแทคเลนส์ก็ใส่ จมูกก็ทำ คิ้วก็เขียน ป้ายไฟก็เปิด เขายังคิดว่าเขาไม่สวยอีก จริงๆ เขาก็สวยนะคะในแบบของเขา แต่ไม่รู้ว่าในคลิปพูดถึงใคร คนดีๆแบบเรา เห็นแล้วก็อดเห็นใจพี่เขาไม่ได้ ฝากเป็นกำลังใจให้พี่เขาเยอะๆนะคะ ทันทีที่เบียร์ได้ลงคลิปนี้ ฝนก็ได้มาคอมเมนต์ตอบกลับว่าดีใจได้เห็นคลิปแล้ว มั่นใจอีก มันเยอะๆ ท่ามกลางกระแสคอมเมนต์ อยู่ดีๆก็มีคนพูดเรื่องคลิปหลุด และฝนก็พิมพ์ว่า 555 งานนี้เลยกลายเป็นดราม่าเพราะคนมองว่าทำไมถึงขำเรื่องคลิปหลุดทั้งๆที่เป็นผู้หญิงเหมือนกัน ต่อมาฝนได้มีการไลฟ์สดชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นว่าตนเองไม่ได้ขำเรื่องคลิปหลุด แต่ขำคอมเมนต์ของเพื่อนที่คอมเมนต์ว่าอย่างน้อยก็ไม่เคยแย่งผัวใครค่ะ แต่ที่เกิดการเข้าใจผิดเกิดจากที่เบียร์ลบคอมเมนต์เพื่อนของฝน เลยกลายเป็นว่าคำว่า 555 ไปอยู่ต่อจากคอมเมนต์เรื่องของคลิปหลุด จนทำให้เกิดความเข้าใจผิด โดยฝนก็ออกมาชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นผ่านการไลฟ์สด บอกว่าการที่ตนเองทำคลิปต้นเรื่องเกิดจากว่าคลิปของเบียร์กลายเป็นไวรัลตอนนั้น และในฐานะที่เคยถูกบูลลี่มาก่อน ก็เลยทำคลิปนี้ออกมา ไม่ได้มีเจตนาที่จะเอาอีกฝ่ายมาแขวน และคลิปนั้นผ่านมา 2 เดือนแล้ว แต่อยู่ๆก็กลายเป็นประเด็นขึ้นมา ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาไม่ดี เรื่องคลิปหลุดตอนนั้นยังสงสารเขาอยู่เลย เราเป็นผู้หญิงเหมือนกัน เราก็มีลูกสาว แม้ว่าตัวเองจะเป็นคนไม่ได้ดี แต่ก็ไม่ได้มีความชั่วที่จะไปซ้ำเติมใคร ยอมรับว่าตัวเองผิด ต่อมาเบียร์เดอะวอยซ์ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านเฟซบุ๊กโดยการโพสต์ว่าแถถลอกหมดแล้ว ถ้าตอบใครก็ต้องขึ้นชื่อคนนั้นจ้ะ นอกจากนั้นเบียร์ยังนำคลิปไลฟ์ของฝนมาโพสต์ลงเฟซบุ๊กพร้อมระบุข้อความว่าทุกคนอย่าไปว่าพี่เขาเลยนะคะ พี่เขาไลฟ์บอกแล้วว่าเขาผิด เห็นในไลฟ์บอกจะให้คนช่วยทำข่าวเลยนะคะ ด้านชาวเน็ตที่เข้ามามุงดราม่านี้ ต่างก็แสดงความเห็นกันแบบรัวๆ มีทั้งฝั่งที่เข้าข้างสาวเบียร์และมองว่าอีกฝ่ายจะทำคลิปออกมาไม่ได้ระบุชื่อถึงใคร แต่ดูคลิปก็รู้ว่าหมายถึงใคร พอโดนเองบ้างกลับเดือดร้อน จนกลายเป็นการฟาดกันไปกันมาแบบนี้ งานนี้ก็ไม่รู้ว่าเรื่องดราม่านี้จะจบอย่างไร คงต้องติดตามชมกันต่อไปนั่นเองค่ะ